ทุกคนวันนี้เราจะมาบินโดรนสถานที่แห่งนี้นะคะ มีคนบอกว่าเจอสัตว์ประหลาดยีราฟเฮ้ยสัตว์ประหลาดยีราฟที่มันเป็นลูกครึ่งอะลูกครึ่งที่มันตัวรูปร่างประหลาดประหลาดอะเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็น brainrot นะทุกคนนะเฮ้ยวันนี้พี่กูจะมาพิสูจน์กันนะคะ ว่ามันคือตัวอะไรนะแล้วที่พี่กูไป research มานี่นี่สัตว์ประหลาดยีราฟนี่เรามาดูกันนี่นี่นี่ก็เป็นลูกครึ่งยีราฟนี่นี่มันชื่ออะไรอะ
Fiossi. Si tratta di un elemento criminale spietato appartenente a un gruppo criminale segreto.
เฮ้ย
I viaggiatori non dovrebbero muoversi.
เป็นลูก ครึ่งส้มยีราฟส้ม
Ananitto Giraffini. Solo Ananitto Ananasitto.
เฮ้ย แต่อันนี้เป็นยีราฟอันสับปะรด
Un uomo enorme.
ยีราฟสับปะรดทุกคน
Oh,
เฮ้ย
Wiviolli, Cocaina Farropassino
อะ โคโคยีราฟ
il collo
ก็คือยีราฟไอ้
sincero,
มะพร้าว
spaccacocchi con poco mistero.
Oh no
Puzzolo come
อันนี้ก็เป็นยีราฟมะพร้าวนะคะ
Lamioncino.
บึกมากบึกมากตัวนี้ หรือว่ามันเป็นยีราฟนี้อะเป็นยีราฟแตงโมอะทุกคน ยีราฟแตงโมนี่ชื่ออะไรอ่ะ อืม เดี๋ยวนะ ยีราฟแตงโม นี่
Giraffa celeste, viaggio agreste.
giraffe celeste เป็นยีราฟแตงโม โอ้ มันเหมือนอยู่บนดาวด้วยนะทุกคน เพราะว่ามันมีแบบว่า หมวกอวกาศอะ เฮ้ย แล้วที่เขาบอกว่าเจอตรงนี้เนี่ย มันคือยีราฟอะไรอะ เป็นยีราฟลูกครึ่งอะไรอะเฮ้ย เอาอย่างนี้ดีกว่า เรามาบินโดรนพิสูจน์กัน ก่อนจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้ากดแล้วเราไปพิสูจน์กันเลยเฮ้ยทุกคน ตอนนี้โดรนของเรานะคะ มาอยู่ตรงสถานที่แห่งนี้เรียบร้อยแล้ว โอเค <gasps> นี่มัน ยีราฟตัวสุดท้าย โอ้ย มันเตะคนเข้าไปแล้ว มันชื่ออะไรอะที่มันมีหัวเป็นอวกาศอะ giraffe celeste ลูกครึ่งยีราฟ แล้วก็ อวกาศ แล้วก็เป็นแตงโม มันหายตัวไปแล้วทุกคน Oh no น่ากลัวมาก มันมีจริง เฮ้ย เดี๋ยวนะ จะว่าน่ากลัวก็ไม่เชิง แต่ว่าเมื่อกี้ที่เราดูอ่ะ มันก็น่ารักดีนะทุกคนนะ เดี๋ยวนะมันไปทางไหนทางขวา ทางซ้าย ขวาซ้าย ไม่อยู่ อยู่ข้างบนตึกนี้เปล่าไม่ใช่ เฮ้ยทุกคนทุกคน ตอนนี้นะคะ ตึกนี้นะคะ สถานที่แห่งนี้แหละที่เขาบอกว่าเจอไอ้เจ้าลูกครึ่งยีราฟสัตว์ประหลาดนะ แต่ว่าพี่กุ๊กกุ๊กอะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไร แต่ว่าตอนนี้เราแน่ใจแล้วจากตอนแรกอะที่เราคิดว่ามันเป็นลูกครึ่งตัวอื่นใช่ไหม มันเป็นยีราฟตัวอื่นนะสัตว์ประหลาดยีราฟ แต่ตอนเนี้ยมันคือสัตว์ประหลาดยีราฟแตงโม เออสัตว์ประหลาดยีราฟแตงโมนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมโดรนแป๊บนึงนะทุกคนนะ โอเค อันนี้เป็นรถบัส เป็น bus eater หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ทุกคนอันนี้รถบัส ไม่ใช่รถบัสกินคนรถบัสนักเรียนนะ เฮ้ย แล้วมีรถบัสนักเรียนอย่างนี้นักเรียนจะเป็นอันตรายหรือเปล่าทุกคน โอเค พี่กุ๊กก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราต้องพิสูจน์กัน ไอไอเจ้า giraffe celeste นี่นะคือ มันหายตัวได้ด้วยทุกคน เพราะมันไม่ใช่ยีราฟธรรมดา เป็นยีราฟจะต่างดาวนะคะ โอ้โห หมุนสามร้อยหกสิบองศาเพื่อที่จะตามดู มันไม่อยู่ตรงนี้ครับทุกคน เอ้า แล้วมันหายไปไหนอะ เฮ้พี่กูว่ามันแปลกๆแล้วนะมีลางสังหรณ์ว่ามันจะอยู่แถวนี้นะ ถ้ามันถ้าเห็นมันนี่มันจะตัวแดงๆเลยนะทุกคนนะมันเป็นแตงโมแตงโมแตงโมนะทุกคนนะ โอเคเฮ้ยมันมาแล้วทุกคน giraffe celeste เฮ้ย มันเดินมาแบบว่าดุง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 โอ้โหดูตัวมันดิอ้วนมากและลายแตงโมแล้วก็ใส่รองเท้าไปอีกทุกคนมันเป็นแฟชั่นนักแฟชั่นรองเท้าของมันนี่คือแบบโคตรเจ๋งนะทุกคนลองซูมเข้าไปดู เฮ้ยแล้วก็แตงโมอย่างนี้มัน น่ากินมากเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ยไม่ได้กินมันไม่ได้นะทุกคนนะมันเป็นมาจากต่างดาวนะคะมันอาจจะเป็นเอเลี่ยนก็ได้เออสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนเลย เฮ้ยมันเดินไปเดินมาแบบนี้เนี่ยแหละที่มีคนบอกว่าเจอมันน่ะหืมกลางวันแสกๆก็ยังอยู่นะทุกคนนะ เฮ้ยมันเดินไปเดินมาแบบนี้เหมือนมันต้องการจะทำอะไรที่แบบว่า ไม่ดีเลยอะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนตอนนี้โดรนของเรานะคะจับภาพไอ้เจ้าอันแตงโมนะคะแตงโมยีราฟเนอะเฮ้ยยังแตงโมยีราฟโคตรหลอนเลยทุกคน มันเดินไปไหนอะ มันต้วมเตี้ยมมากเลยนี่มันเป็นยีราฟหรือเป็นเต่าเนี่ยโอ้มันมีความมันเป็นความยีราฟผสมเต่าหรือเปล่าทุกคนเฮ้ย หายตัวไปแล้ว เฮ้ย ทุกคนมันหายตัวไปแล้วเดี๋ยวเราต้องบินโดรนที่จะตามล่าตามหามันนะคะ เราไม่รู้ว่ามันเป็นอันตรายหรือเปล่านะแต่ว่าการที่มันเป็นเอเลี่ยนแบบนี้นะมันจะเป็นอันตรายได้เออมา เรามาบินโดรนกันต่อ นี่เป็นจุดดาวอะ เฮ้ยจุดนี้หรือเปล่าที่เป็นพิกัดที่แบบว่า มันว้าไปว้ามาได้อะมันเป็นแบบศูนย์กลางอะทุกคนศูนย์กลางมีลุงคนหนึ่งเดินเออเดินแบบชิลมากลุงไม่รู้หรอว่ามันมียีราฟที่มันน่ากลัวอยู่ตรงนี้ยีราฟคอโยงสูงของคอเอียงอะเออ ทุกคน เฮ้ยตอนนี้พี่กูจับภาพเอ้ยนี่ตรงตรงดวงดาวตรงกลางนี่ไงมันโผล่มาแล้ว ทุกคนมันโผล่มาอย่างรวดเร็วยี giraffe la celeste เออ เฮ้ย มันทำอะไรอ่ะว้าวมันหายตัวไปแล้ว ทุกคน giraffe celeste หายตัวไปแล้วนะเฮ้ย เดี๋ยวนะดูทางซ้ายสิ เฮ้ยแล้วมันกินอะไรอ่ะมันกินอะไรถึงได้โตมารูปร่างเป็นแตงโมแบบนี้รู้แล้วมันต้องกินแตงโมเออใช่ไหมเพราะว่ายีราฟที่กินส้มก็เป็นลูกครึ่งส้มอ่ะทุกคนแต่ว่าอันนี้มันมาจากต่างดาวมันก็เป็นแตงโมต่างดาวนะคะอืมโอเคเดี๋ยวเราลองซูมเข้าไปดูดีๆว่ามันหายไปไหนเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ป้ายอะไรอ่ะ Danger คาแคบแคบเล่อ่านว่าอะไรเฮ้ยเขาบอกว่าป้ายอันตรายทุกคนระวังตรงนี้มีอะไรก็ไม่รู้มียีราฟเหรอ ทุกคนเขาติดป้ายเตือนกันขนาดนี้แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะคะเฮ้ยมาดูกัน เฮ้ยมันติดป้ายเตือนกันเลยเหรอเดี๋ยวนะตรงที่จอดเรือ มีเรือกำลังแล่นเข้ามาด้วยความเบาสูง เบาความเบาอ่อน เฮ้ยทุกคนทุกคนตอนนี้นะคะโดรนพี่จับภาพอุ้ยเรือนี่มีที่นั่งด้วยอ่ะอุ้ยอยากไปนั่งจังเลยอ่ะอุ้ยชีเวอร์ไฮโซเวอร์ติด glam ติด glam ทุกคนตอนนี้เราบินโดรนอยู่ในรถเพื่อที่จะดูเรือยอชต์นะคะแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเผื่อมีคนโป๊นะโอเคมันตามหามันมันหายไปไหนอีกแล้วอ่ะคือตอนนี้มันไม่ทำอะไรมันไม่ได้อันตรายหรือเปล่าถ้าเราบินโดรนแล้วมันไม่อันตรายนะเราจะก็จะได้ ไม่ ไม่คิดว่ามันเป็นภัยนะคะโอเค เพราะหลายตัวหลายตัวที่เราบินโดรนทุกคน brainrot หลายตัวเนี่ย สัตว์ประหลาดหลายตัวเนี่ยคือมันอันตรายนะแต่ว่าตัวนี้มันอาจจะว่าน่ารักก็ได้นะเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราดูคลิปตอนต้นคลิปอะมันเป็นแตงโมแล้วมันก็แบบน่ารักตั้งแต่เด็กเลยเนาะอืม โอเคมีคนอยู่ตรงนี้นะ ยืนอะไรยืนคุยโทรศัพท์เหรอโอ้พี่ก็หาสัญญาณเนาะ เฮ้ยพี่ เขาบอกว่า danger อยู่เนี่ยพี่ พี่มายืนคุยโทรศัพท์ริมน้ำอย่างงี้พี่ตกน้ำไปไม่มีใครช่วยเลยนะ สงสัยเขาคุยกับแฟนแน่เลยทุกคนอิจฉาคนมีแฟนจริงๆเฮ้ย giraffe celeste โผล่มา เฮ้ยนี่มันวับดาวเสาร์นี่ทุกคน เดี๋ยวนะอะไรอะ คนเมื่อกี้โดนดูด เข้าไปในวงแหวนดาวเสาร์ แล้วไอ้ยีราฟก็หายตัวไป เอ้ามัน attack โดนด้วยลูกแตงโมนุ้ยๆของมัน เดี๋ยวนะ มันไม่อันตรายมันไม่ฆ่าคนแต่มันดูดคนไป เหมือนเอเลี่ยนชัดๆเลยทุกคนแสดงว่า มัน น่ากลัวมากทุกคนให้ระวังนะไอ้ยีราฟปีศาจอะ